ที่ดินแปลงนี้ครับไปได้มาในราคาค่อนข้างถูกเลย วาละหมื่นกว่าบาทในชลบุรีเนี่ยหายากมากไอ้สีเทาๆเนี่ยครับคือตัวบ้านที่แถมมาพร้อมที่ดินเลยแต่บ้านหลังนี้ครับค่อนข้างเก่าแล้วก็โทรมนิดนึงเจ้าของบ้านของเราเนี่ยครับเขาอยากได้บ้านใหม่เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะเราจะทุบบ้านหลังนี้เราก็เสียดายนะครับเราจะปล่อยไว้เนี่ยเราก็ใช้ให้เขาเกิดประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเป็นห้องเก็บของเป็นอะไรต่างๆที่ต้องเอามาใช้อะถ้าสมมุติว่าเราจะต้องเก็บบ้านหลังนี้ไว้เนี่ยตัวอาคารที่เราจะวางกันเนี่ยครับเราก็อาจจะอยู่แถวๆนี้นะครับอยู่แถวๆนี้นะครับบ้านหลังเนี้ครับผมลองวางผังมาทั้งสองแบบมีสอง option เราต้องการให้มันเป็นบ้านพักผ่อนจริงๆนะครับเหมือนบ้านต่างจังหวัดที่พักผ่อนจริงๆเหมือนนอนรีสอร์ทเป็นบรรยากาศที่บ้านโปร่งๆนะครับมีการใช้ไม้นะครับมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีพื้นที่โล่งๆนะครับปัญหาของผังเนี่ยครับก็คือเราจะลดความเป็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวบ้านเราดันมาอยู่ตรงนี้แต่ตัวคนนอกอะครับเขาดันอยู่ลึกกว่าบ้านเราเพราะฉะนั้นเนี่ยความส่วนตัวของเราเนี่ยมันก็จะหายไปนึกออกไหมเรามีคนนอกเนี่ยครับมาล้อมกรอบบ้านเราอยู่เพราะฉะนั้นผังเนี้ครับมันก็เป็นผังที่ยังไม่ตอบโจทย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้เรายึดถือว่าเราเอาบ้านหลังนี้ครับใช้ประโยชน์สูงสุดกับตัวบ้านก่อนก็คืออยากเอาตัวอาคารเดิมเนี่ยเก็บไว้ด้วยและให้ใช้ประโยชน์สูงสุดก่อนนะครับซึ่งอีก option หนึ่งเนี่ยครับเราจะเปลี่ยนวิธีการออกแบบแต่ผังยังเป็นผังรูปแบบเดิมเนาะซึ่งเอาจริงผังแบบนี้ครับมันใช้งานยังไม่ดีเท่าไหร่แต่ด้วยความเสียดายบ้านเนี่ยครับเราก็เลยต้องออกแบบตามพื้นที่นี้ไปก่อนนะครับ option นี้ฮะเราก็จะออกแบบเป็นสไตล์แบบรีสอร์ทเหมือนเดิมนะครับโดยที่เราจะเปิดคอร์ดอยู่ตรงกลางนะครับ ตัวนี้จะให้ feel เป็นแบบเหมือนรีสอร์ทเลยเราจะมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับห้องนอนเจ้าของบ้านเนี่ยครับก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยจากผังนี้นะครับห้องทำงานจะอยู่ตรงติดกับโรงจอดรถเลยก็แยกส่วนออกมาเลยครับเป็นห้องทำงานที่อยู่ในสวนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจะแยกตัวบ้านกับห้องทำงานออกชัดเจนนะครับประเด็นที่จะมีก็เหมือนเดิมเลยความเป็นส่วนตัวของบ้านหลังนี้จะถูกตัว L เนี่ยครอบไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับมันก็อาจจะเป็นผังที่ไม่ work เท่าไหร่นะฮะแต่ผมคิดว่าเราจะสามารถใช้พื้นที่กับบ้านเดิมเนี่ยได้ค่อนข้างดีแต่เดี๋ยวมาดูกันว่าในครั้งต่อไปนะครับเราจะไปสอบถามเจ้าของบ้านก่อนระหว่างสองหลังเนี่ยครับชอบแบบไหนมากกว่ากันแล้วก็มีทิศทางในการใช้ไอ้ตัวอาคารข้างหลังเนี่ยแบบไหนถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้เนี่ยครับเราอาจจะ เอาเขาออกไปเลยแล้วก็ทำให้บ้านหลังนี้ครับมันมีความร่มรื่นความโปร่งการใช้ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยได้คุ้มค่ามากกว่านะครับผมไปบิ้วเจ้าของบ้านให้ทุบบ้านเก่าทิ้งแล้วนะฮะถ้าเราทุบบ้านเก่าทิ้งเนี่ยเราจะได้ข้อดีและข้อเสียอะไรมาบ้างนะครับทิศทางที่จะดีที่สุดของบ้านหลังเนี่ยจะเป็นทั้งหมดนี้เลยนะครับ เราก็จะเหลือพื้นที่เนี่ยดีๆอยู่ด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราก็ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้วว่าถ้าเราทุบเนี่ยจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียนะครับตัวผังเนี่ยครับก็จะเป็นที่จอดรถมาแบบนี้นะครับเราก็จะมีถนนวิ่งเข้ามาปั๊บจอดรถตรงนี้นะครับแล้วก็จะเดินทะลุตาม step มาห้องครัวอยู่ตรงนี้ห้องครัวทะลุแบบนี้นะครับเข้ามาปุ๊บผ่านห้องครัวแล้วก็จะวิ่งซ้ายขวาอย่างนี้ห้องนั่งเล่นเข้ามาแล้วก็เป็นห้องนอนอยู่หลังสุดนะครับห้องทำงานเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้แล้วสามารถ ดูแลทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับถ้าเราจอดรถปุ๊บเนี่ยเราจะสามารถเดินขึ้นบ้านได้เห็นไหมฮะตัวหลังคาโรงจอดรถกับตัวหลังคาบ้านเนี่ยผมไม่ได้ออกแบบให้เขาเนี่ยเสมอกันผมออกแบบให้เขาแบบมีการเหลื่อมกันนิดนึงนะครับตรงนี้ครับเป็นตัวบริเวณของที่จอดรถเราสังเกตไหมครับว่าตัวที่จอดรถเนี่ยครับจะเชื่อมต่อกับตัวห้องครัวได้เลยเวลาเราถืออาหารมาเลอะๆเนี่ยเราสามารถเดินเข้าห้องครัวได้เลยนะครับนี่ถ้าเรามองทางฝั่งนี้ครับเราก็จะเห็นเลยเราจอดรถได้สี่คันนะครับแล้วก็ห้องข้างขวาเนี่ยเป็นห้องเลี้ยงน้องๆของเรานะครับน้องนกแก้วมาคอน้องหมานะครับอยู่ตรงนี้ที่ปรับอากาศได้ด้วยนะครับห้องนอนของเรามีทั้งหมดห้าห้องนอนนะครับเจ้าของบ้านนะครับเป็น master ห้องใหญ่เลยแล้วก็ลูกสาวหนึ่งคนลูกชายหนึ่งคนแล้วก็พี่ชายแล้วก็คุณแม่นะครับที่อยู่ในบ้านหลังนี้เลยทั้งหมดเนี่ยมีห้าห้องนอนแน่นๆเลยนะครับแล้วก็มีห้องทำงานที่มีห้องเก็บความลับเนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าไม่มีใครรู้เนี่ยครับว่าบ้านหลังนี้ฮะมันมีห้องเก็บความลับก็จะไม่มีใครรู้นะฮะแต่วันนี้บอกแล้วเนี่ยจะเป็นความลับไหมเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับภาพรวมของบ้านหลังนี้เนี่ยจะออกมาเป็นประมาณนี้อ่า